สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ มาพบกับอู๋นำชัยอีกเช่นเคยครับ คลิปที่ 2 ครับผม แอดแสงเดือน พาคนน้อยครับ เพิ่นมาเล่นนำน้อง อย่าลงไปเด้อนั่น น้ำลึกเด้อนั่น ตาย้าน อยู่ส่ำนี้ได้อยู่ อย่าลงไป อันตราย นี่แหละครับ หาวิวหาฮ่ม อยากมานำครับ อยู่ผู้เดียวบ่ได้ ไปเล่นนำน้องกะน้องเว้าบ่ทันได้ มาบ้านอู๋นำชัยครับมื้อนี้ อย่าลงไปเลิกเด้อ มีฮอดลอกคราบงูเด้ ไอ้พี่มาเอาตัวบักใหญ่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
นักว่า
ฝันว่าจั่งใดซุมื้อนี้ ฝันเลข ฝันเห็นเลขบ่ ฝันว่าจั่งใดมื้อคืน
ฝันว่างูมากิน
งูมากิน
งูยักษ์
งูยักษ์
งูยักษ์อยู่ในน้ำนี่ไหม งูบักใหญ่
งูบักใหญ่
ลอกคราบพร้อม
ลอกคราบพร้อม โอ้ อันนั้นอยู่อนุบาลใด
ฮะ
อันนั้นอยู่อนุบาลใด
สอง
อนุบาล 2 ขึ้น ป.1 ปีใดบาดนี้
ปี 5 แล้ว
ปี 5 <laughs> นี่แหละครับ คนน้อย หลานออมนำโชค นี่แหละครับ มาเล่นนำ มาเล่นกับน้อง ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปแอดแสงเดือนพร้อมเนาะ
โอ้ย
ว่าจั่งใด ระวังมื่นเด้อ คือว่าเล่นนำน้อง คืออยากมาเล่นนำนะอู อยากมาถ่ายคลิปนำติ
อูบ่เว้า น้องบ่เว้า น้องเลยไม่อยากถ่ายนั่นเลย
โอ้ น้องบ่เว้านำ พู้นนะครับท่านผู้ชม จำได้ดีขนาด ผมบอกว่าน้องบ่เว้านำ ยังจำได้ขนาด นี่แหละครับ เด็กน้อยเนาะ มาเล่นด้วย
แม่อู หนูวาดว่าวเลยดิ
วาดว่าว
วาดตรงๆ ขึ้นแล้วก็วาดแบบนี้
ใส่วาดเลข เขียนเลขให้เอฟซีเบิ่งกันนะ เขียนเป็นบ่
บ่เป็น
เขียนหยังเป็นแน่
เขียนแต่ว่าว
เขียนแต่ว่าว
เขียนตรงๆ ก็แล้วก็เขียนแบบนี้
ว่าวอยู่หลังบ้านนะอูนั่นเด้ บ่เล่นบ่
เล่น
ใหญ่คือหยังนี่ ไปถามไอ้พี่เด้อ เดี๋ยวไอ้พี่บ่ได้ไปโรงเรียนดอกมื้อนี้
บ่เอา บ่จะถาม
ลมบ่ค่อยมีครับท่านผู้ชม ฮ้อนบ่มื้อนี้
ฮ้อนบักฮ้อน
ฮ้อนบักคักเลยเนาะ ฮ้อน พาคนน้อยมาเล่นครับ เคยมาบ่นี่ บ่เคยมาติ ย้านบ่
ย้าน
ระวังเด้อ มีปลาฉลามเด้
อิ้ว
นี่ ตาย้าน
อิ้วไปไกลๆ พุ้น
ไกล ตาย้าน นี่แหละครับ เอา ขอบคุณแม่เอฟซีใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนนะครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขครับ มาแบ่งปันให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆ มั่นๆ นำกัน ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นี่ครับ คือมื้ออื่นครับผม มื้อนี้วันที่ 16 มื้อเช้าก็ลงของแอดเพนไปแล้ว
เรื่องน้ำได้
เล่นอยู่หั่นละ เดี๋ยวนะอูหัดหัวหม่อนจะเข้ากัน นี่แหละครับ มื้อเช้าก็ลงหม่องนี้แหละครับท่านผู้ชม ตัวเลขคือเก่า จักสิหาหม่องอัดใดเนาะครับ อัดอยู่เฮือนก็ฮ้อน มานี่ก็ไคแน่ครับ เพราะมีฮ่มป่าไม้หลายโพด ใกล้เข้าหน้าฮ้อนแล้วครับท่านผู้ชม คนน้อยเล่นอยู่รถมอไซค์เหมือนเดิม นี่แหละครับ เกินหัวหม่อนจักคราว เราค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับ หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวจะมีทีเด็ดวันหวยออกให้เบิ่งมื้ออื่น มันจะฮ้อนเด้เนี่ย นี่เด้ไหม มันจะฮ้อน มันจะแล่นดู เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเมียแล้ว อัดคลิปแล้วก่อน เดี๋ยวลงไปเลิกเด้อ ก่อน โอ้ ดึกคือดึกไกลเลย พุ้นน่ะ หม่องฮ่มๆ ทางใดล่ะอันนั้น เล่นๆ นำหมู่นี่ล่ะ เดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วจักหน่อย
ทางนั้นดิ
เมียน อย่าลงไปน้ำเด้อ เข้าใจบ่ ถ้าลงไปน้ำจะเอาแส้ตีเลย อย่าลงไปคักเด้อ นะครับ แอดแสงเดือนบน VIP สี่คู่ครับผม นี่แหละครับ เป็นชุดบน VIP ให้ FC ทางช่องได้เบิ่งนำกัน มาแล้ว มักกะจัด ขัดกะผ่าน มีส่ำนี้แหละครับ ตัวเลขของแอดแสงเดือน จากแม่ FC ใจดีครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อครับ <laughs> นี่แหละครับ มากับคนน้อยกันเอิ้นตลอดครับ ว่าแต่บ่เห็นเฮา เอา นี่ครับ แอดแสงเดือนครับผม บน VIP ครับ 09545269 ครับผม นี่แหละครับ มีประมาณนี้แหละครับ ให้ FC ทางช่องได้ไปเลือกซื้อ รับทุนสุกๆ มันๆ นำกันเด้อครับผม นี่แหละครับ บน VIP รอลุ้นรอชมไปนำกันครับ เผื่อมันตรงกับเลขที่ FC ทางช่องมัก มักกะจัดไปเลยครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือน แคปหน้าจอได้เลยครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดเนาะครับ FC ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจกะสามารถเอามาเบิ่งในนี้ได้ บางเทื่อมันตรง บนกะ บ่ติดดับครับผม เพราะว่าดับล่างเซียนหลงเพิ่นดับล่าง 9 อันนี้ขึ้นบนเป็น 9 ก็บ่แน่ครับผม อาจดับล่าง 9 อาจสิขึ้นบนเป็น 9 ก็ได้ นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ ตัวเลขครับ หลากหลายเซียนครับผม เข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกัน เผื่อมันมันปังครับผม ว่าดีใจหลายครับ ได้มาเล่น ปานอาคินน้อย ว่าแต่พาเลาะนี่ หาวด้องๆขนาดครับท่านผู้ชม อาคินน้อย เวลาจะลุกแล่นลุกย่าง ดีใจขนาด เพราะว่าอยากให้เฮาอุ้มพาย่าง ขี่รถเข็นก็บ่ไปครับท่านผู้ชม รถเข็นกับหน้าย่อเข้าย่อเข้า อุ้มขึ้นนี่หาวด้องๆ อุ้มได้หมดมื้อ อุ้มจนหลับคามือครับท่านผู้ชม รถเข็นนี่เฮาก็ต้องยู้ให้เห็นหน้าตลอด ยู้กลับหลังบ่ได้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาเบิ่งตัวเลขนำกัน ก่อนสิจบคลิปกันไปครับ อันมักตัวใดนี่ สิให้เอฟซีเบิ่งแหน่ หรือบอกก็ได้ ชอบตัวไหน 52 ฮู้ 52 ตัวเดียวกันเลยกับอันว่าอยู่หลังบ้านแม่นบ่ 5 กับ 2 เลขกันอยู่แผ่นเก่า นี่แหละครับ หรือมันจำได้ก็บ่รู้นะครับท่านผู้ชม ชอบตัวนี้ เพราะว่าเป็นเลขเด่น เด่น 5
หนูเห็นเลข 1 เลยพ่อ น้าโอ้เนี่ย
เลขใดนี่
เลข 1
เลข 1 ใส่โซ่เอฟซีกันนะ เลข 1 เลข 1 โอ้ เลข 1 อีหลีตัวนี้ 1 สิไปบนหรือล่าง 1
1 คือเลข 4 ได้
โอ้ 1 คือเลข 4 ได้
นี่ดิ
1 14 จังซี่เนาะ โอ้ เป็นเลข 4 ได้พร้อม 1441 เฮ้ย บ่แน่เนาะ อันนั้นเนาะ นี่แหละครับ
เป็น 4 ได้นี่ไหม
เป็น 4 ได้
4 ได้
นั่น เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว <laughs> เอาท้ายคลิปนี้ครับ ขอบคุณแม่เอฟซีใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีเอฟซีแล้ว อาจารย์ ท้ายคลิป
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม